สวัสดีนะคะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆผู้ที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ที่ช่องวิถีคนชนบท Channel นะคะ วันนี้นะคะแอนก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มาดูต้นมะเขือส้มนะคะ นี่เลยนะคะ ซึ่งแอนก็ได้นำเขามาหว่านไว้นะคะ หว่านไว้ก็ ก็ไม่ได้ปลูกแบบจริงๆจังๆนะคะ แต่ว่าโอ้โหมาดูวันนี้นะคะ เขาออกผลเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็แอนจะอัปเดตต้นฟักทองนะคะ นี่ค่ะ ฟักทองก็ใบใหญ่มากเลยนะคะ <laughs> ใหญ่กว่ามือแอนอีกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ โอ้แตกยอดเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ น่าเอาไปผัดน้ำมันหอยมากๆเลยนะคะ ที่แอนเคยถ่ายลงไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อีกยอดหนึ่งก็ไปโน่น นั่นนะคะ แต่วันนี้นะคะแอนก็จะพามาดูต้นมะเขือส้มนะคะ บางพื้นที่เขาก็เรียกได้ว่าเป็นมะเขือเทศโบราณนะคะ บางพื้นที่ก็มีชื่อเรียกแตกต่างกันไปแล้วแต่ตามแต่ละภูมิภาคนะคะ นี่นะคะ แต่คนที่นี่เขาเรียกว่ามะเขือส้มนะคะ นี่นะคะ มันเขาก็จะมีลูกออกลูกจนสุกแล้วนะคะ ก็เป็นลูกวงกลมสีแดงๆนี้นะคะ เดี๋ยวแอนจะแกะข้างในให้ดูนะคะ ว่าลักษณะข้างในเขาเป็นยังไง นี่ เอากล้องมันไม่แผน ข้างในก็จะมีเมล็ดเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งก็มีด้วยกันหลายเมล็ดเลยนะคะ เนื้อก็จะเป็นสีแดงๆ คล้ายๆมะเขือเทศที่เอาไปใส่ส้มตำลูกใหญ่ๆเลยนะคะ แต่ว่ามะเขือส้มนี้ก็นำไปใส่ส้มตำได้เหมือนกันนะคะ แต่ส่วนมากแล้วเขานิยมเอามะเขือเทศลูกใหญ่ๆนั่นนะคะ แต่ว่าอันนี้เขานิยมเอาไป นิยมเอาไปตำใส่กับปลาร้าหรือน้ำพริกนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติเปรี้ยวนะคะ นี่ ตอนแรกที่แอนได้มาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนนก็เอามาฝังดินไว้นะคะ เสร็จแล้วพอผ่านไปไม่นานเขาก็จะเกิดเป็นต้นกล้าเล็กๆนะคะ นี่ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นดอกของเขานะคะ ดอกของเขาก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ แต่กล้องแอนมันไม่ยอมแพนเลย <laughs> สำหรับลูกดิบนะคะ แอนก็จะให้ดูนี่ ลูกดิบก็จะมีลักษณะเป็นแบบเขียวๆแบบนี้นะคะ ค่ะ ถ้าหากว่าใครเข้ามาชมช่องวิถีคนชนบทนี้บ่อยก็อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งให้แอนหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปแล้วก็เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ แอนก็ปลูกไว้นะคะ ก็มีบ้างที่แอนเอาไปทำกับข้าวนะคะ แต่ส่วนมากแล้วนะคะ แอนก็ยังรอคอยต้นฟักทองต้นนี้นะคะ <laughs> เพื่อที่จะเอายอดเขาไปผัดน้ำมันหอยนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ก็อยู่บ้านก็พาทุกคนมาดูผักสวนครัวนะคะ นี่ค่ะ เป็นเครือใหญ่ อันนี้ก็ใกล้แล้วนะคะ ว้าว สวยงามมากเลยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เวลามีจำกัด <laughs> ถ้าว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้แอนก็บ๊ายบาย